เดือนสิงหาคมนะคะเป็นเดือนที่ดวงดาวครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับห้าเรื่องนะคะที่มีจังหวะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีนะหรือว่ามีจังหวะคลี่คลายไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงดาวการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะดวงดาวในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะเป็นช่วงที่มีดาวพุธโคจรย้าย สาม สิงหานะคะสำหรับในข้อแรกดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะโดยดาวพุธจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรนะคะก็เกิดเป็นคู่อาทิตย์กับพุธนะ สิบสี่ ในภพเรือนสังคมเพื่อนพี่น้องนะคะชาวพฤษภจะมีภารกิจช่วงนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มทีมหมู่คณะขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องเชิงพี่น้องเยอะขึ้นนะคะภารกิจครัวเรือนเยอะนะเนื่องจากดาวพันธุเป็นมหาจักรนะคะช่วงนี้จึงเป็นได้กับการแบกรับการดูแลความเป็นอยู่เอาใจใส่รวมไปถึงรายจ่ายนะคะก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนมีชีวิตเกี่ยวพันกับเรื่องเพื่อนสังคมเชิงการงานได้นะเนื่องจากดาวพุธก็คือเรื่องของเงินทองโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ชาวพฤษภมีภารกิจเกี่ยวข้องหมู่คณะประชุมนะคะหรือเกี่ยวข้องสัมพันธ์เชิงกลุ่มทีมกลับมานะคะนอกจากนี้ดาวพุธจะเป็นเรื่องราวเชิงการเงินจึงมีลักษณะการใช้จ่ายเพื่อสังคมเยอะด้วยบางทีจะเป็นเรื่องงานการกุศลงานต่างตอบแทนนะคะเป็นจังหวะที่ชาวพฤษภใช้เงินใช้ทองไปกับเรื่องของการใส่ซองงานพิธีทางศาสนางานบุญงานบวชงานแต่งนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางระยะสั้นก็ได้เรียกว่าช่วงนี้ชาวพฤษภก็มีภารกิจหลายด้านหลายทางนะคะ มีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเช่นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนการเรียนรู้สิ่งใหม่นะหรือช่วงนี้ก่อเกิดภารกิจใหม่ๆได้นะคะนอกจากนี้ดาวพุธก็เป็นเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารภาระส่งเสียเลี้ยงดูช่วงนี้ก็อาจจะมีเยอะได้นะเนื่องจากไปอยู่ร่วมกับดาวมหาจักรนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเรื่องเงินของชาวพฤษภนะคะกลับมาโคจรเป็นปกตินะคะถือว่าเรื่องเงินทองก็จะดีขึ้นนะจากเดิมที่โคจรวกวนนะคะวนไปวนมาเรื่องเงินเงินทองทองหลังวันที่สามไปนะคะถือว่ากลับมาโคจรดีขึ้นทำให้ชาวพฤษภจะมีเรื่องเงินทองที่ขยับคืบหน้านะคะนอกจากนี้การใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารรอคอยคำตอบยื่นเรื่องต่างๆก็จะเริ่มเดินหน้าเช่นกันนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะก็คือ ไปเล็งกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามโดยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภนะถือว่าก่อเกิดอุปสรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องความตั้งใจความคาดหวังนะเช่นบางอย่างที่ตั้งใจไว้ช่วงนี้ก็อาจจะมีสภาวะปรับเปลี่ยนนะคะเป้าหมายต่างๆได้นะเป็นช่วงที่เรื่องราวความเจริญก้าวหน้าก็จะเป็นไปอย่างช้าๆเนื่องจากไปเจอดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะดังนั้นโปรเจกต์โครงการที่ริเริ่มทำช่วงนี้ก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะบางทีก็จะมีเรื่องราวมาให้แก้ไขปัญหาปรับตัวเยอะนะทำให้เรื่องราวการก้าวหน้าเป้าหมายที่วางไว้ความเจริญที่รอคอยนะคะมันก็ค่อยเป็นค่อยไปตามดวงดาวนะคะสำหรับดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะซึ่งหมายถึงเรื่อง คู่ครองนะคะ คู่สัญญาคู่กรณีต่างๆ ถือว่าจะมีลักษณะ บางท่านเป็นเรื่องการเจรจาไกล่เกลี่ยต่อรองนะคะ เป็นช่วงที่คู่ครองนะคะ ก็อาจจะมีภารกิจแยกย้ายทำให้เรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงมีสภาวะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะ ทำให้เรื่องราวบางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะ ก็เกิดความล่าช้าเกี่ยวข้องกับเป้าหมายต่างๆได้ โดยช่วงนี้นะคะ ถือว่าความเจริญก้าวหน้าเรื่องต่างประเทศนะคะ เรื่องทางไกลก็จะเป็นไปอย่างช้าๆ หรือมันมีสภาวะขลุกขลักได้บ้าง เนื่องจากจะเป็นช่วงระยะสั้นๆ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ที่ดาวคู่ศัตรูก่อเกิดขึ้น สำหรับหลังวันที่ ยี่สิบสอง ไปนะคะ เรียกว่าดาวเสาร์ก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะไปร่วมกับราหูเป็นคู่มิตรนะคะ ก็ส่งผลดีขึ้นนะกับเรื่องงานการนะคะ หากที่ผ่านมามันไม่ค่อยคืบหน้านะคะ มีความติดขัดหลายสิ่งนะ หรือว่าการจะริเริ่มอะไรมันก็จะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ ถือว่าช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปจะก่อเกิดคู่มิตรใหญ่ในเรื่องการงานนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ดาวหลายดวงนะคะ ก็ไปชุมนุมกันอยู่ในภพเรือนการเงินถึง สาม ดวงนะ รวมทั้งดาวประจำตัวด้วยนะคะ ก็ส่งผลดีกับตัวตนก็จะเป็นช่วงที่หาเงินได้นะคะ เกี่ยวข้องกับเงินทองรายรับผลประโยชน์ หรือว่าทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงรายจ่ายของชาวพฤษภก็มีได้นะ อย่างไรก็ตามก็จะสามารถจัดแจงจากการผ่านพ้นดีขึ้นเนื่องจากดาวพุธในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเงินนะ มันโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะ สำหรับดาวหลายดวงในภพเรือนการเงินนี้นะคะ ถือว่าดาวประจำตัวนะคะ ไปเป็นคู่ส่งเสริมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะ ดังนั้นชาวพฤษภก็มีโชคดีจากเรื่องตัวตนนะคะ เป็นเรื่องเสน่ห์นิยมความนิยมชมชอบผลงานอัธยาศัยก็หาเงินได้ นอกจากนี้ลาภผลทางการเงินนะคะ บางทีก็มีมาจากเรื่องมรณะนะ ก็คือเรื่องสินทรัพย์นะคะ มรดกพินัยกรรมนะ เรื่องของการได้เงินแปลกๆนะคะ จากผลงานเก่าๆ บางท่านเป็นเรื่องการเก็บเกี่ยวค่าลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่านำผลงานเก่ามาต่อยอดหากินหาเงินได้นะ หรือบางท่านก่อเกิดเงินทองประเภทชนะคดีต่างๆ ได้ค่าชดเชยนะคะ หรือว่าเรื่องราวเงินที่ได้จากความเสียหายนะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวพฤษภก็จะมีเงินรายรับหรือลาภผลแปลกๆเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะ ดาวพระเกตุก็กระตุ้นเรื่องเงินด้วยนะคะ ถือว่าเป็นดาวเรื่องพลังที่มองไม่เห็นนะ อันเกิดมาจากบุญกรรมที่ทำไว้นะคะ ก็คือบุญเก่ามาหนุนนำนะ บางทีเงินทองได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ กระตุ้นความหมายมรณะด้วยก็คือรายจ่ายนะ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่รับเยอะจ่ายเยอะนะคะ หรือรายจ่ายเชิงซ่อมแซมข้าวของนะคะ หรือเป็นภารกิจเชิงสุขภาพนะ อันต้องใช้เงินทำให้ชาวพฤษภก็จะมีรายจ่ายหลายด้านหลายทางนะคะ อย่างไรก็ตามดาวพระเกตนะคะ ก็กระตุ้นเรื่องรับผลโดยตลอดชาวพฤษภจึงมีเงินแบบแปลกๆ เงินไม่คาดคิดนะคะ หรือบางทีเป็นรายรับบางอย่างที่มีมาเองนะ เรียกว่าชาวพฤษภก็จะมีโชคดีทางการเงินอยู่นะคะ ความหมายเชิงมรณะนะคะ ก็คือการจบวาระจบสัญญาได้เช่นกัน ช่วงนี้บางทีจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงช่องทางหากินหาเงินได้นะ เช่นบางอย่างไปต่อไม่ได้ก็พิจารณา หยุดลงนะคะหรือว่าพักบางเรื่องไว้ก่อนนะแล้วก็ไปทำเรื่องที่มันดูมีโอกาสดูมีความก้าวหน้านะคะก็เกิดความหยุดชะงักบางอย่างเกิดขึ้นกับบางช่องทางก็ได้กับเรื่องการได้เงินรับเงินนะเรียกว่าเป็นสภาวะที่กระตุ้นเรื่องราวเชิงการจบลงจบวาระได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นภาพรวมดวงดาวนะคะถือว่าช่วงนี้จะมีดาวมหาจักรถึงสองดวงนะโดยชาวพฤษภจะมี เรื่องราวปัญหาเฉพาะหน้าเยอะนะบางทีจะเป็นเรื่องรอบตัวนะคะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็ทำให้เราต้องปรับตัวเชิงการเงินหาเงินมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ดาวอาทิตย์ก็เป็นมหาจักรด้วยคือเรื่องครอบครัวนะชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์โลดโผนกับเรื่องภารกิจในบ้านในครัวเรือนและครอบครัวนะคะอาจหมายถึงการโดดเด่นในเชิงสังคมนะเช่นได้รับบทบาทสภาวะผู้นำนะคะอาจทำให้เหนื่อยขึ้นนะแบกรับความเสี่ยงหรือต้องดูแลคนเยอะขึ้นซึ่งบางทีก็หมายถึงทีมงานนะคะคนที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีบทบาทเด่นในสังคมทำให้ชาวพฤษภก็เหน็ดเหนื่อยด้วยนะคะอย่างไรก็ตามดาวหลายดวงรวมอยู่ในเรื่องเงินนะคะเงินทองก็น่าจะมีมาไม่ขาดประกอบกับดาวการเงินโคจรเป็นปกติเดินหน้านะคะทำให้ชาวพฤษภสามารถผ่านพ้นได้นะคะสำหรับช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพุธและดาวศุกร์จะเปลี่ยนมาตรฐานเป็นราชาโชคถึงสองดวงนะคะนอกจากนี้ดาวเสาร์ก็จะโคจรย้ายออกจากดาวคู่ศัตรูทำให้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆของชาวพฤษภนะที่เหนื่อยที่ยากที่เป็นอุปสรรคนะคะก็จะพลิกผันเกิดขึ้นนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ชาวพฤษภนะคะมีดาวซ่อนเร้นเป็นมหาจักรนะคะดังนั้นเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนะคะ เรื่องความสลับซับซ้อนหรือบางทีเป็นศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวนะโดยเฉพาะเรื่องของการวางตัวในสังคมนะคะโดยเฉพาะใครที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนหลายฝ่ายหลายส่วนอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากนะมันก็จะมีทั้งคนส่งเสริมและก็คนที่สร้างความเดือดร้อนให้นะคะดังนั้นช่วงนี้ก็วางตัวเชิงสังคมด้วยความระมัดระวังนะคะประกอบกับดาวหลายดวงช่วงนี้ก็จะเป็นคู่แตกหักคู่ทะเลาะวิวาทคู่อุปสรรคซึ่งเป็นกันทั้งสิบสองราศีนะถือว่าใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาสิงหาคมครึ่งหลังในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ